สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำนะครับร้าน lnblackm Termgame นะครับ ถูกปลอดภัยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการรวดเร็วทันใจ ประหยัดกว่าเติมเอง มั่นใจความปลอดภัยครับ เพจมีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คน ขนาดราคา Kingdom Pass แค่ เก้าสิบเก้า บาท แพ็กอื่นจะถูกขนาดไหน และมีโปรโมชั่นมากมาย เติมกับร้าน lnblackm Termgame Android ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ iOS ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มสุดๆไปเลย ถ้าเพื่อนๆอยากเติมนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
Darkness be gone! Darkness be gone!
Out of my way! Out of my way!
Will not falter! I will not falter!
Repent! Repent! Kneel before me! Kneel before me!
Three hours later.
Repent! Kneel before me!
I will not falter!
Out of my way!
Darkness be gone!
Repent! Kneel before me!
I will not falter!
Out of my way!
Darkness be gone!